เวลาผ่านไป20 ปี หนูอมรเทพ โตใหญ่
เฮ้ยชื่อเหมือนมึงด้วย
หนูมีพิโทนรักใคร
เอาชื่อเหมือนกูอีก
เอาใจใส่ หนูนั้น
เฮ้ยมันยังไงวะ
พี่โทนเลี้ยงหนู รักหนู
ไอ้หนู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 
หนู
หนู หนู
อะไร
หนูขอเวลาแป๊บหนึ่ง
จะขัดทำไมเนี่ยคนกำลังจะร้องเนี่ย
อะไรหนู
ก็รู้แล้วจะร้องนะมึงคิดที่ว่าหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้นี่
อะไรทำไมล่ะ
โอ้ถ้าหนูตัวขนาดนี้กูไม่ทำนาทั้งชาติ
ทำไมล่ะ
ชิบหายคืนไม่กินเป็นงานเลยรู้เนี่ย โอ้โหอย่างเงี้ยช็อตไม่ตายด้วยโดดข้ามลวดหยกเลยเนี่ย
ตัวใหญ่จัด
เดี๋ยวอะไรอ่ะชื่ออมรเทพไม่สำคัญแต่มาชื่อไอ้โทมพี่เลี้ยงไง
เขาพี่โทนเลี้ยงหนูมาเนี่ย
เลี้ยงที่ไหนแล้วใครเนี่ย
หนูมอนไงจำมอนไม่ได้เหรอ
เผามอน
อมรเทพ
อมรเทพใคร
หนูเนี่ย
ฟ้าลู
ลูกพ่อฟ้าสถาน
ก เฮ้ยกูยังอุ้มอยู่เนี่ย
หนูโตแล้ว
โตที่ผายกูยังไม่ได้ไปไหนเลย
พี่น่ะมันโบราณโบราณ
โบราณ
หนูมันลิเกยุค
นิ่งอยู่ป่านเนี่ย
IMF
ไอ้เบฟโอ้
คือ
iPhone 18
เฮ้ยเขามีแค่16 ไปเอาที่ไหนมา18เนี่ย
เด็กมันสร้างขึ้นเองนะมั้ง
พี่ไปดูภาพยนตร์นนแวบเกิดแวบแก่แวบตาย
ทำไมอ่ะ
นั่นเขาตัดต่อได้
แล้ว
นี่ลิเกเนี่ยมึงจะ
หนูลิเกยุคอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
หนูเล่นอินเทอร์เน็ตอินสตาแกรมอินเทอร์เฟซ
อัน โอ้โห
โอ้โห
กูไม่เคยเล่นกูเล่นแต่ TikTok
แกรู้จักกันเหรอ TikTok อ่ะ
เห็นก็พูดกัน <laughs> เดี๋ยว
หนูโตแล้วพี่
ไอ้นั่น จะโตยังไงนะให้กูหายไปสักก่อนสิ
ไม่ต้องแล้วผมพี่ตั้งชื่อพบหนูโตเลย
จะได้ไวขึ้น
ใช่
และที่กูอุ้มเนี่ย
ตั๊กตา
ตุ๊กตา
นั่นแหละ
เวนเอ้ย
มันเหมือนกัน
ตุ๊กตา
แกนี่โห
นั่นนะอ่ะ
เฮ้ย
หมดเลยพี่วอนไม่บอกเขาแล้ว
อะไร แล้วแกไปโยนยังไงนะพ่อ
หนูเบื่อ
ไงอ่ะ
เอาก็มาโถตุ๊กตากับพรเทพเนี่ยเขาตัวเดียวกัน
จริงเลย
ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะมันตุ๊กตานี่มันคน
เอาแล้วถ้าโยน
มันไม่ได้แล้วตุ๊กตากับหนูเป็นตัวเดียวเป็นพระเอกแล้วพระเอกตัวมาแข้งลาขาหักว่าไงล่ะ
อ้าวแล้วถ้าเบรกแข้งหักขาหักทำไง
พี่วอนลองคิดดิว่าลิเกขาหักมันจะรำสวยยังไง
มันรับไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่แน่โว้ย
ไม่ได้ยังไง
อาจจะรำสวยก็ได้สมมติว่าพระเอกขาหักเอามึงลองรำเดี๋ยวกูจะตี
ลองรับเนี่ย
มันจะสวยยังไงปีหน้าเขาก็ไม่หาแล้วเดี๋ยว
ระนาดเอา
มันจะได้เหรอ
ที่ท่านมาหาไว้พศ69วัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านก็คืนละพระเอกขาหักอะ
ไม่เป็นไรคืนนี่คืน
เอา
มึงกับกูจะอยู่กันถึงไหม
<laughs> แกจะไปไหนละสองคนน่ะ
เพื่อกูจะไปเที่ยวเมืองนอกกันมั้ง สมมติว่าขาหักนะ
จะไปสวยได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวตีระนาดเอาน้อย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 
เนี่ยลำด้วย
น้อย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 
หน้า
น้อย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 
เนี่ย
เอาได้เนาะมึง แล้วเอาได้สัตว์ด้วย เฮ้ยขาหักแล้วเปลี่ยนคณะเลยเทพ
อ้าวพรเทพพรทวีไม่เอาเอาคณะอะไรพ่อ
ตอนนี้พรเทพขาหักแล้ว เปลี่ยนคณะเลย
เป็นอะไร
ไอ้แป๋ไอ้เป๋
เขาท่าดีเว้ย
น้าก็เขวตามเขาลิเกบ้านอะไรชื่อไอ้แป๋เป๋
ถ้าไม่ชื่อไอ้แป๋เป๋แล้วชื่อคณะอะไรล่ะคณะใหม่อะ
เอ้าสองสิงชิงหมาเกิดสิ
มึงทีมันก็ได้
แล้วกูเป็นพระเอกคนแรกกูก็ชื่อสองสิงห์แล้วพระเอกรองล่ะ
ชิงหมาเกิดเหรอ
ยอกยอกยอก เขาเป็นตัวเดียวกัน
เหรอ
อย่าไปทำอย่างนั้นอีกเดี๋ยววันหลังอ่ะ
กูเครียดไว้กูไปกินน้ำแป๊บ
เครียดเรื่องอะไรเครียดกับพุทธเลยหนูก็เครียดนะ
กูเลี้ยงเด็กไงที่ผายไม่ผ่านเด็ก เกิดมาแก่แล้ว
ไม่ผ่านหนุ่มเลย
ไม่ผ่านหนุ่มเลยแก่
อะไรวะ